สวัสดีครับ วันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมรถ สวยๆเท่ๆแล้วก็เป็นรถที่เพิ่งมานะครับ พอดีมีเสน่ห์มากๆคันนี้พี่ชัยก็เลยอยากจะให้ชมนะครับ ไว้เป็นแนวทางที่ต้องการแต่งรถด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมรถ ดุดันมากๆเลยสำหรับ Ford Next Gen Ranger XLT รุ่นนี้จะเป็นระบบ 4 Wheel ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมนะครับว่า มีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน พร้อมด้วยขุมพลัง ระบบเกียร์ 6 สปีด และเป็น ระบบ 4 Wheel ลุยได้ทุกสถานการณ์ มา สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 869,000 บาท เป็น Open Cab นะครับ เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมว่า มีแต่งอะไรโดดเด่นให้กับลูกค้าบ้าง สำหรับฝากระโปรงข้างบนนะครับ รถรุ่นนี้ลูกค้าต้องการแต่งเพิ่มเป็นสกู๊ปมารูปม้ารูปแรดนะก็สามารถใส่ได้เพื่อความดุดัน แต่ขนาดไม่ใส่ก็ยังมีความ ดุดันแบบ คลัสนะ เรียกว่า สวยกลมกลืนนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟแบบสีแคมป์ เป็นระบบ LED ปรับด้วยอัตโนมัตินะครับ เปิดระบบออโต้นะครับ มีไฟ daytime นะครับ แล้วก็มีไฟ เลี้ยวนะครับ เป็นระบบไฟ LED มีชุดครอบไฟหน้ามาให้ พร้อมกระจังหน้า FORD แบบ Ford Raptor นะครับ อันนี้จะมีไฟสีให้ด้วยสีส้ม 3 จุด ถัดลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น ไฟสปอตไลท์ ก็ดูแลเท่มากๆ มีชุดลากจูงนะครับ อยู่ฝั่งซ้าย ก็ทั้งหมดนี้ก็คือว่า แต่งออกมาแล้ว ก็เป็น รถที่ได้ใจนะครับ และรถรุ่นนี้ พัดลมข้างหน้าเป็นพัดลมระบบไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้า มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็มี คิ้วเป็นแบบ แต่งออกมาแบบ6 นิ้วมีหมุด แม็กยางนะครับ ก็เป็นของ Bridgestone นะ อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ ซีรีส์ก็ 2570 R17 นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ ล้อนะครับก็มีดิสเบรกด้านหน้า ระบบเบรก ABS EBD ระบบกันพลิกคว่ำสำหรับรถรุ่นนี้มาพร้อมกันเลย มาชมถัดไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าเทอร์โบ มีชุด ตัวอักษรเป็นแบบโครเมียม ถัดลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟทั้งไฟ LED นะครับ ก็ มาพร้อมกัน อันนี้ก็คือมาติดตั้งให้กับลูกค้านะครับเป็นกันสาด4ชิ้นพร้อมฟิล์ม เราติดให้ลูกค้าเรียบร้อย อันนี้จะเป็นไฮไลท์โหดๆมากครับเป็น สติกเกอร์รูปกะโหลกนะครับ เป็นรูปยาง ล้อรถมีคำว่า Ranger นะฮะ ตรงนี้แต่งออกมาสวยมากเลย match กับตัวรถนะครับพร้อมบันได ข้างมาให้ด้วยนะครับ ก็พี่ชัยซูมให้ดูว่าสวยขนาดไหน เดี๋ยวมาชมภายในครับ ภายในรุ่นนี้ก็หรูหรามากๆหน้าจอขนาด8นิ้ว แล้วก็ซิงโฟขนาด 10.1 นิ้ว รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็น4 wheel ด้วยนะฮะ ก็ระบบ ค่อนข้างจะให้มาเต็มนะฮะแต่ราคารถรุ่นนี้ไม่สูงเกินไป เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ รุ่นนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทมาให้แล้วนะฮะแล้วพร้อมไฟปรับด้วยระบบออโต้นะฮะ แล้วก็มีปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับด้วย ระบบไฟฟ้าที่กระจกหน้ากระจกหลัง ปรับตรงนี้เลยแล้วที่เปิดประตูนะฮะ พร้อมเลย ส่วนรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นแคป อันนี้ติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมจะส่งแล้วนะครับ ก็เลยขอใส่รีวิวให้นะครับ มีชุดน้ำยาทำความสะอาดให้ด้วยนะฮะ ถามว่า แข็งแรงไหมแคปฟอร์ดเป็นต้นฉบับนะครับในการทำ Open Cab นะครับ เป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำให้ ฟอร์ดได้มีก็เรียกว่าบานประตูข้าว นี่คือครั้งแรกนะฮะที่ฟอร์ดทำให้ แล้วก็ การขึ้นลงง่ายมากๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่ชัยพา ชม ตรงนี้จะเห็นสังเกตนะฮะรถรุ่นนี้โดยมาก พี่ชัยไม่ค่อยได้บอก เพราะว่ามันมากับตัวรถ ก็เลยว่า เอ๊ะ มันเป็นจุดสังเกตที่ว่า ขึ้นรถเราจับตรงนี้นะครับ ตรงนั้นก็มีที่จับนะครับ ขึ้นรถจะขึ้นง่ายนะฮะ แล้วก็การพยุงตัวรถก็ถือว่า นั่งเบาะได้ตรงแบบมาตรฐานเลย นะครับ ก็ถือว่า ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับไม่ต้อง เรามีที่จับขึ้นลงสะดวกสบายมากขึ้น เดี๋ยวมาชมช็อตตรงนี้ครับช็อตตรงนี้ก็จะมีขอบ กระบะ มีเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วที่เห็นเป็นรอยเจาะรูแบบนี้เลย ทำไว้ให้ใส่ roll bar ด้วย มีที่ขึ้นด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ซุ้มหลังนะฮะก็ทำมาสวยมากๆ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นดิสเบรกนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ พร้อมกับโช้คไฟนะครับโช้คไฟขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ขยายพื้นที่ออกมา 50 มิลลิเมตร ก็ทำให้พื้นที่ในกระบะนี้กว้างมากขึ้น มาดูตรงนี้ก็จะเป็นไฟ นะครับไฟท้าย ใส่ชุดครอบไฟท้ายมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดนะฮะภายในจะเป็นหลอด มีคำว่าโลโก้ XLT มีคำว่า 4 wheel รถรุ่นนี้น่าใช้นะครับเนื่องจากว่าการ control รถง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมัน มีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะฮะ ก็อันนี้ Ford มีให้กับลูกค้าเลยคือกล้องมองท้าย ก็มีเสน่ห์มากๆมีไฟเบรกดวงที่3เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์นะฮะของ กระบะ liner เรา กว้างมากขึ้น มากเลยอะยกพาเลทมาวางได้เลยนะครับไม่ต้องเอาของออกจากพาเลท ก็ถือว่า ทำให้มาหมดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นรู ไว้ใส่ปากกาใส่สีแคม หรือจะใส่เสาเต็นท์ก็ได้ครับ ก็มีแค่ตัวล็อกก็ใช้งานได้ ครับที่ขึ้นก็จะมีสองข้างนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็เป็นไงบ้างถ้าชอบใจแบบนี้ หรือต้องการจัดเต็มก็บอกพี่ชัยได้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรมาคุย สำหรับรถรุ่นนี้ เราก็มีโปรดาว 39,000แต่งให้แบบนี้เลย ลูกค้าชอบใจก็โทรทักมานะครับ โอเคมีตรงไหนข้อสงสัยต้องการแต่งตรงไหน ถามพี่ชัยได้นะครับ เป็นกันเอง ให้ดู ภาพสวยๆใหญ่ๆ ถือว่าคุ้มนะครับโอเค ครับ สำหรับรถรุ่นนี้ มีพี่ๆนะท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาพี่ชัยได้นะครับ เบอร์ 092 563 5369 หรือ Line นะครับ WWWN55 ฝากกด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ